Recording สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ ผมกับเกาหลีออนไลน์นะครับ ByLearnkorean two gether วันนี้เรามาอยู่ในช่วง ฝึกทำข้อสอบกันนะครับผม ก็เราจะฝึกทำข้อสอบนะฟังจับใจความแล้วก็เลือกข้อที่มันถูกต้องนะครับ แล้วก็เรียนรู้ศัพท์จากโจทย์นะหลายๆข้อเนี่ย เราก็ ฝึกแค่จับใจความบางส่วนนะก็ตอบได้แต่บางข้อก็อาจจะต้องฟังให้มันถูกทั้งหมดเลยนะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำ เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับในการทำข้อสอบเวลาเพื่อนเนี่ย ไปสอบก็จะได้รู้สึกว่า easy นะครับสอบง่ายหน่อยแล้วกันนะครับโอเคเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าข้อแรกเนี่ยเขาจะพูดถึงอะไรกันดีกว่านะครับ ก็อ่าครับ จะเห็นตรงเห็นตรงเมาส์นี่นะมันเขียนด้วยอ่าโอเคซึ่งเขาบอกว่า 다음을 듣고 보기와 같이 물음에 맞는 대답을 고르십시오 นะครับซึ่งตรงนี้นะครับเขาก็บอกว่า ให้เราฟังนะครับแล้วก็เลือกนะตรงนี้เขาบอกว่า อ่า 맞는 대답을 고르십시오 นะครับซึ่งเราจะได้ยิน 고르십시오 บ่อยๆมากเลย 고르, 고르다 นะครับบวก 으십시오 นะครับก็คือเราให้เราเลือกเลือกอะไรครับ 맞는 대답을 อันนี้ก็คือคำตอบที่ถูกต้องนะครับให้เราฟังนะครับแล้วก็ คำถามดังต่อไปนี้นะครับแล้วก็เลือกคำตอบที่ถูกต้องนะครับซึ่งในวงเล็บนี้ 보기 นะครับหมายความว่าตัวอย่างนะครับดูตัวอย่างนะครับ ก็ตัวอย่างเขาจะมีให้เราแล้วบางคนได้ยิน 보기 อย่างเงี้ยเลือกกำลังจะตอบเลยไม่ใช่นะ 보기 ก็มันเป็นตัวอย่างนะครับก็ว่าให้เราฟังก่อนนะครับ ก็มันเขาบอกว่า 공책이에요 แล้วก็ให้เราตอบตรงนี้พอเขาถามนี้เราต้องตอบอะไรนะครับซึ่ง 공책 ตัวนี้มันหมายถึงสมุดจดสมุดบันทึกนะครับก็แล้วคราวนี้เขาตอบว่า네 공책이에요 นี่ก็คือใช่ครับ แล้วข้ออื่นทำไมมันยังผิดนะข้ออื่นก็คืออย่างเช่นข้อสอง네 공책이 커요 นะเขาบอกว่าอ่าสมุดจดมันใหญ่มันไม่เกี่ยวกันเลยเพราะอันนี้เขาถามว่าใช่ใช่สมุดจดไหมข้อสามบอก아니요 공책을 봐요นะครับเขาก็บอกว่าไม่ใช่นะครับเราก็ดูสมุดจดนี้อยู่นะครับข้อสี่บอก아니요 공책이 많아요ไม่ใช่ครับผม สมุดจดมีเยอะเลยนะครับ คือมันก็ไม่ตรงนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อนี้กันดีกว่านะครับโดยข้อแรกนะครับ มี남자กับ여자นะ 남자บอกว่า 사과가 맛있어요 แล้วก็맛있어요 ถามนะครับถามเสียงสูงซา 사과가 맛있어요 ซากวารู้จักกันไหมครับหลายๆคนอาจจะไม่รู้จักเนาะแต่ซากวาตัวนี้หมายถึงแอปเปิลนะครับ 사과가 맛있어요 เขาถามนะครับนี่เจอเครื่องหมาย question mark ก็คือเขาถามว่าแอปเปิลนี่มันอร่อยหรือเปล่านะครับอร่อยไหมครับแอปเปิลอร่อยไหมนะแล้วก็มาดูข้อแรกสิเขาบอกว่า네 사과가 없어요นะ ข้อสอง네 사과가 맛있어요ข้อสาม아니요 사과가 비싸요แล้วก็ข้อสี่아니요 사과가 좋아요ตัวนี้ สังเกตนะข้อหนึ่งเขาบอกว่า네 사 네 사과가 없어요มี네มาก่อน네ก็คือแบบใช่หรือครับนะก็แบบเป็นการถามว่าอ่าเออใช่ใช่ อันนี้เขาบอกว่าซาอร่อยไหมแอปเปิลอร่อยไหม เขาตอบว่าใช่ เออ ใช่ เออ เออ ยังไงต่อ แต่เขาบอกว่าแอปเปิลไม่มีบอแบแอปเปิลหมดอ่ะพอข้อสองล่ะ사과가 맛있어요นี่ก็ตอบว่าใช่ครับแอปเปิลอร่อย ข้อนี้ล่ะ ข้อสามตอบว่า아니요ไม่ใช่นะ아니요ก็คือแบบไม่ใช่เวลาใช้ปฏิเสธ아니요 사과가 비싸요เขาบอกว่าแอปเปิลมันแพงนะครับ 비싸다 비싸요ก็คือแพงนะครับ ถ้าถ้าไม่แพงก็ใช้ตัด p ออกไปเหลือ싸요นะครับที่แปลว่าถูก아니요 사과가 좋아요ไม่ครับ แต่เขาบอกว่า좋아요นี่ก็คือแปลว่าดีนะครับ หรือแปลว่าชอบนะครับ ซึ่งจริงๆมันจะมี좋아요ที่แปลว่าดี แล้วก็좋아해요ที่แปลว่าชอบ แต่ว่าในบริบทของปัจจุบันเนี้ยเกาหลีเขาก็ใช้แบบ좋아요แทน좋아해요กันเยอะมากเลยนะครับ เราจะเห็นได้จากหลายๆอย่างนะครับต้องดูบริบทนะแต่สมมติเขาถามว่า이거 좋아요นี่ชอบไหมแล้วก็네 좋아요คือชอบนะแปลว่าชอบไปเลยครับ คราวนี้พอเราอ่านโจทย์ตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราแปลได้แล้วเราก็น่าจะทำข้อสอบได้เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ถามว่ามันอร่อยไหมก็ตอบข้อสองนะครับครับอ่าอร่อยนะบางคนตอบไม่อร่อยได้ไหมได้นะครับ ถ้ามันมีมันมันอาจจะมีคำว่าอ่า맛없어요นะครับ แต่ว่าในนี้มันไม่มีครับ มันมีแค่เออมันแพง มันไม่มี แล้วก็ชอบ ไม่ครับ ชอบเอางง <laughs> อ่าอันนี้บอกว่าไม่ครับเออมันแพงเอออันนี้บอกว่าครับมันไม่มี ซึ่งมันก็ไม่ตรงนะครับข้อนี้ตอบข้อสองนะครับในนี้เราเห็นจุด사과นะ 맛있다ที่แปลว่าอร่อย맛있어요มาดูข้อถัดไปนะครับ เราดูถึงข้อสามกันนะครับ ข้อสองบอกว่า เดี๋ยวจะบอกว่า오늘 학교에 가요นะวันนี้นะอะไรเอ่ยนะเดี๋ยวค่อยดูกันนะครับ ข้อหนึ่งตอบ네โอ้เดี๋ยวไปให้ก่อน오늘คือวันนี้นะ학교ก็คือโรงเรียนนะครับ ออก학교นะครับ학교에 가요ไปโรงเรียนไหม ข้อสองข้อแรกตอบ네 학교에 학 학교가 작아요ข้อสอง네 학교가 아니에요ข้อสาม아니요 학교에 안 가요ข้อสี่아니요 학교에 있어요นะถ้าใครรู้โจทย์เนี้ยวันนี้ก็ตอบกันได้แล้วนะ แต่ถ้ายังไม่รู้ก็มาดูกันนะเขาถามว่าไปโรงเรียนไหมข้อแรกตอบว่าอะไรครับ เออนะ네ก็คือแบบครับค่ะอ่าเป็นการตอบรับ yes โอเค ใช่นะ네คืออ่าโอเค학교가 작아요เขาบอกว่าโรงเรียนมันเล็กครับ작다นะ작아요ก็คือเล็กนะครับ작아요 커요ก็คือใหญ่นะเราจะเห็น커요นะคำที่ตรงข้ามกันมาระหว่าง커요กับ작아요นะอยู่ในโจทย์ข้ออ่าก่อนหน้านี้ด้วยเหมือนกันนะครับนะซึ่งเราก็จะเห็นนะครับอย่างเช่นเนี่ยในตัวอย่างนะครับ ในตัวอย่างเขาจะมีคำเนี้ยนะครับอ่า공책이 커요นะก็คือสมุดจดมันใหญ่ไหมเนี่ย커요ใหญ่นะครับแล้วก็작아요 작아요 เล็กนะอันนี้เขาบอกว่าครับโรงเรียนเล็กไม่ซึ่งไม่เกี่ยวกันกับถามว่าไปโรงเรียนไม่เลยนะข้อสอง 네 학교가 아니에요 ครับไม่ใช่เขาบอกว่าโรงเรียนเนี่ยไม่ไม่คือไม่ใช่โรงเรียนนะ아니요เนี่ยเติมหลังอันไหนแปลว่าไม่นะครับอย่างเช่น저 아니요เฮ้ยไม่ใช่ผมเนี่ยหรือบอกว่า친구 아니요เฮ้ยไม่ใช่เพื่อนนะคือก็아니에요เฮ้ยไม่ใช่อันนั้นนะนี่เขาบอกว่าไม่ใช่โรงเรียนซึ่งมันไม่เกี่ยวกันเลยนะครับแล้วก็ข้อสาม아니요 학교에 안 가요ข้อสามเขาบอกว่าโอ้ไม่ไม่ครับไม่아니요คือไม่ไง아니요ไม่ครับ학교에 안 가요ก็คือไม่ไปโรงเรียนนะครับตรงนี้มันจะมี trick ออกเสียงนิดนึงนะครับก็คือตัวอีนีอึนกับเคียกนะครับคือคือเขาจะออกเป็นถ้าพูดเร็วๆแล้วเกาหลีพูดเร็วก็จะออกเป็น안 가요นะครับ아니요 학교에 안 가요อย่างนี้นะครับ จะไม่ออก안 가요เนี่ยแต่ถ้าพูดแบบแยกเพื่อจะ stress เสียงก็ได้เหมือนกันแล้วข้อข้อสี่นะครับ아니요 학교에 있어요ไม่ครับอยู่ที่โรงเรียนอ่ะก็ตรงนี้นะครับข้อที่ถูกต้องก็คือข้อสามนะครับ บางคนจะแย้งเอ้าไม่ไปโรงเรียนเหรอก็คือเราตอบไปกับไม่ไปได้ถูกต้องไหมครับถ้าไปก็คือ네 학교에 가요นะครับถ้าไม่ไปก็아니요 학교에 안 가요ข้ออื่นมันดูไม่เกี่ยวเลยก็คืออย่างเช่นเนี่ยโรงเรียนเล็กมันเกี่ยวอะไรกับถามว่าไปหรือไม่ไปนะเออไม่ใช่โรงเรียนเขาก็ไม่ได้ถามว่ามันเป็นโรงเรียนหรือไม่ใช่โรงเรียนหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ไปถามว่าอยู่โรงเรียนหรือไม่ได้อยู่โรงเรียนนะเขาถามว่าไปไหมคำตอบมันก็เลยมีแค่ไปหรือไม่ไปนะครับ โอเคมาดู ข้ออ่าข้อสามนะครับ มี남자นะเออลืมบอกไปนะ남자นี่ผู้ชายเดี๋ยว여자นี่ผู้หญิงนะครับเขาบอกว่า이거 어디에서 샀어요นะครับเขาถามว่า이거คืออันนี้นะครับก็แปลว่า ของแปลว่าสิ่งแปลว่าอันนะอีหมายถึงนี้ไหมว่า이거ก็คืออันเนี้ยเนี่ย어디에서เขาถามว่าอยู่ที่ไหนอะไรที่ไหนครับ샀어요เขาถามว่าซื้อมาจากที่ไหนนะ이거 어디에서 샀어요ซึ่งอันเนี้ยในเว็บข้อสอบเนี่ย เขาใส่에서ไว้เพราะว่ามันมีการกระทำเกิดขึ้นนะครับการกระทำมันซื้อนะอ่านะครับ โอเคข้อหนึ่ง조금 샀어요ข้อสอง อ่า친구가 샀어요ข้อสาม 한 시에 샀어요ข้อสี่ 시장에서 샀어요ครับสังเกตอันนี้ทริคนะครับมันมี에서ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆเอาแบบยังไม่แปลนะยังไม่แปล ทุกอันนะครับมันมีแค่อันเดียวที่มี에서นะครับข้อนี้ตอบสี่นะครับอันนี้เป็นทริคสำหรับแบบว่าถ้าเห็น에서นะครับตอบ에서นะครับ คราวนี้ มาถึงเรารู้คำตอบไปแหละแต่เรามาดูสักนิดนึงนะ조금 샀어요 조금หมายถึงเล็กน้อยนิดหน่อยนะนิดนิดนึงนิดนึงนะ샀어요เขาบอกว่าซื้อมานิดเดียวนะข้อสอง친구가 샀어요อันนี้บอกว่าเพื่อนซื้อมาเขาไม่ได้ถามว่าใครซื้อมานะเขาถามว่าซื้อมาที่ไหนนะ ข้อสามบอก한 시에 샀어요นี่ตอบเป็นเวลานะครับ한 시 한 시ก็นะครับ시เป็นตัวชี้เวลานะครับ한 시 두 시 세 시นะ한แปลว่าหนึ่งนะครับ한 시에นะเป็นเวลาในเกาหลีเพื่อพยายามจำเวลาเป็นในเกาหลีนะครับ한 시에 샀어요นะครับ คราวนี้ ข้อสี่บอกว่า시장에 샀어요นะครับ 시장에서 샀어요ก็คือเขาซื้อมาที่시장แปลว่าตลาดนะครับ คราวนี้บางทีเนี่ยต้องแยกกันก่อนนะครับ ถ้าเป็นภาษาพูดจริงๆเขาอาจจะใช้시장에 샀어요อาจจะใช้แค่시장에ก็ได้นะครับ ภาษาพูด แต่นี่เป็นข้อสอบส่วนใหญ่เขาจะทำแบบให้มันแบบถูกต้องอยู่แล้วนะครับ ก็อันนี้เป็นทริคเนาะมี 에서ตอบ 에서เลยนะครับอันอื่นๆเนี่ยก็อาจจะจะเป็นจะต้องรู้ศัพท์เพิ่มสักหน่อย แต่อันนี้เป็นทริคในการทำข้อสอบที่มี 에서นะครับผมโอเคนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนที่ดูนะครับ จะได้ประโยชน์ไปไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ชอบใจเนื้อหาสาระดีอย่างนี้ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับผม แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ ก็เดี๋ยวจะลงให้อีกนะครับ รอติดตามได้เลยครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ